การเดินทางบนเส้นทางที่ทอดยาวสู่สถานีต่างๆ ด้วยเครื่องจักรขนาดใหญ่ที่เรียกว่ารถไฟ ยังเป็นการท่องเที่ยวและมีเรื่องราวประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจ ให้เราได้เรียนรู้อีกมากมายครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม100 ปีสถานีกรุงเทพในดวงใจวันนี้นะครับ ผมได้พาคุณผู้ชมออกเดินทางมายังสถานีรถไฟแห่งหนึ่ง ซึ่งมีความสำคัญเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของการรถไฟไทย และมีความสำคัญเกี่ยวกับราชวงศ์กษัตริย์ไทย ที่นี่ครับ สถานีบางปะอิน และตอนนี้ผมยืนอยู่ที่ตัวอาคารสถานีรถไฟบางปะอินครับ สถานีแห่งนี้เป็นสถานีรถไฟชั้นหนึ่งสังกัดกองจัดการเดินรถที่ 1 แขวงการเดินรถกรุงเทพและปริมณฑลแต่เดิมเป็นสถานีรถไฟชั้น 2 ครับ จนได้รับรางวัล Smart Station จึงปรับระดับขึ้นมาเป็นสถานีรถไฟชั้นหนึ่งในปัจจุบัน และสถานีแห่งนี้ยังคงความเป็นเอกลักษณ์ดั้งเดิมของตัวอาคารสถานีไว้อีกด้วย เดี๋ยวเราไปสำรวจกันดูดีกว่าครับตามผมมาเลย สถานีรถไฟบางปะอินเปิดใช้ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 มาจนถึงปัจจุบันครับ โดยยังคงสภาพและเอกลักษณ์ความเก่าแก่ไว้คงเดิม เปิดให้บริการทุกวันวันละ 38 ขบวน ด้วยสภาพแวดล้อมที่ใกล้โรงเรียนและรถไฟช่วงเช้าเป็นรถไฟเที่ยวล่องเข้าสู่กรุงเทพมหานคร จึงทำให้สถานีรถไฟบางปะอินมีผู้โดยสารหนาแน่น เฉลี่ยประมาณวันละ 500-700 คนครับ จุดเด่นของสถานีบางปะอินอยู่ที่การมีพลับพลารับเสด็จในการเสด็จพระราชดำเนินของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระบรมราชินีนาถและพระบรมวงศานุวงศ์นับตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 จนถึงปัจจุบันครับ คุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมอยู่ด้านในตัวอาคารของพลับพลาบางปะอินครับ ซึ่งเป็นสถานที่ที่ใช้รับเสด็จตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 จนถึงปัจจุบันครับ ด้านในตัวอาคารถูกประดับตกแต่งด้วยสถาปัตยกรรมแบบตะวันตก บอกได้คำเดียวเลยครับว่าสวยงามมากๆครับ ในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินมาที่สถานีบางปะอิน ได้ทรงโปรดเกล้าให้สร้างพลับพลาบางปะอินขึ้น ตัวพลับพลาสร้างด้วยไม้สักทั้งหลังตามแบบสถาปัตยกรรมตะวันตก เหนือประตูหน้าต่างประดับกระจกสีจากอิตาลี แงนมองเพดานเห็นดาวสีทองประดับบนพื้นสีฟ้าดูงดงามมากๆครับ ในสัปดาห์หน้าผมจะพาคุณผู้ชมออกเดินทางท่องเที่ยวและเรียนรู้ประวัติศาสตร์การรถไฟไทยที่สถานีไหน จังหวัดอะไร ติดตามกันได้ครับที่100 ปี สถานีกรุงเทพในดวงใจสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย บริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชน ยิ้มได้เมื่อภัยมา มันหมูอนามัยตราซีพี ให้อนาคตการศึกษาของเด็กไทยผลิบานไปกับบัตรออมสินเดบิตดอกไม้ประจำจังหวัด เบลล่าร็อกค่าสัมผัสใหม่ของรสชาติสไตล์อิตาเลียน กับบริการสุดประทับใจ ชั้น 9 โซนเฮลิกซ์เอ็มควอเทียร์ สำนักงานกสทช.
เชิญครับ
นี่
เนี่ยบ้านริว
โอ้โห
<laughs>
ทันสมัย
เอ้าตอนแรกผม
โอ้
อ้าว
จินตนาการว่า
คิดว่าเป็นตำหนักหมอผีหรือไง
จะต้องเป็นเหมือนแบบเป็นอาสมเป็นสำนักมีควันธูปมีรูปปั้นแกะสลักอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> อ๋อไม่
นี่เขาก็เป็นบ้านวัยรุ่น
ครับ
บ้านทั้งหมดนี้พี่ริวแต่งเองเลยปะคะ
ออกแบบเองแต่งเอง
ออกแบบเองอืม
ครับผมก็คือ
modern น่ะ
เดินหาซื้อของเอง
เฮ้ย
ครับ
อันนี้คืออันนี้คุณก็ดีไซน์เองหมดเลย
ดีไซน์เองครับเพราะว่าจริงๆบ้านตอนที่ซื้อเนี่ยจะเห็นเป็นบันได
ครับ
ซึ่งในหลักฮวงจุ้ยเนี่ยไม่ได้คือบันไดที่ตรงกับประตูเขาเรียกว่าเงินออกแต่ถ้าในหลักวิทยาศาสตร์ก็คือโจรขึ้นบ้านง่าย
อ๋อ
อ๋
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยจึงต้องออกแบบเพื่อทำการปิดแต่เอาเหตุผลหลักๆเลยนะพี่เจมส์
อ ครับ
งกค่าไฟ
เอ้า
เพราะเปิดแอร์ตรงนี้ถ้า
เออ
อ๋อมันก็ขึ้น
บันไดมันก็ขึ้นไปข้างบนมันก็จะต้องเย็นอยู่ตลอดเวลา
เออ นี่ก็เลยทำเป็นเหมือนแบบกั้นไว้
ทำเป็น ทางกั้นนะอันนี้คือทางขึ้นชั้นสอง
อ๋อนี่ ทางขึ้นชั้นสอง
อ๋อแบบนี้
ใช่ครับ ก็คือทำเป็นอย่างนี้ขึ้นมา
ครับ
ครับแล้วก็
อันนี้ก็ดีไซน์แล้วไม่ต้องเป็นสีดำ
สีดำเนี่ยมีเหตุผลนะจริงๆหลายบ้านเนี่ยเขาจะแอนตี้เรื่องการแต่งสีดำแต่ริวจะให้ความสำคัญเรื่องของการพักผ่อนเพราะริวมองว่าคนเราทำงานเหนื่อยแล้วเพราะฉะนั้นเราควรมีจุดหนึ่งที่เราชอบที่สุดแล้วจุดที่ริวชอบที่สุดก็คือการดูหนัง
อืม
เพราะฉะนั้นเวลาริวซื้อเนี่ยริวจะคำนึงองค์ประกอบหมดอย่างเช่นขอบทีวีเนี่ยจะต้องเป็นสีดำถ้าไม่
อืม
ครับ
ดำก็ต้องใส ที่ต้องใสเพราะว่า ผนังพื้นสีดำจอสีดำเวลาเราปิดไฟหมดเนี่ยเวลาเราดูหนังเนี่ยเหมือนจะจอโทรทัศน์เนี่ยลอยออกมา
อืม
เพราะฉะ
อ๋อ
นั้นทุกส่วนของตรงนี้จะต้องไม่ขัดตาเลยเพราะฉะนั้นจะเป็นสีดำทั้งหมดเลย
ไม่มีอะไรแบบว่ามาขัดสายตาคือดูทีวีก็ตรงนี้ก็
ใช่
concentrate แค่ตรง
เออ
แล้วก็จะเหมือนโรงหนังจริงๆครับพอปิดไฟปุ๊บเนี่ยภาพก็จะลอยออกมาแบบสวยมากทำให้เรารู้สึกว่ามันไม่มีขอบไม่มีอะไรที่แบบมาบังในเรื่องของการดูหนัง
นี้ ครับ
เพราะฮวงจุ้ยจริงๆมันก็คือการที่เอาเรื่องของธรรมชาติมาปรับนั่นเอง
ถูกต้องครับ อันนี้ต้องบอกว่าเหนือเกล้าเหนือเศียรจริงๆผมเลือกภาพบุคคลสำคัญที่เราเคารพก็คือในหลวงนะครับกับพระราชินีให้อยู่เหนือเศียรเราเพราะว่าตำแหน่งที่เรานั่งอยู่นี้เรียกว่าตำแหน่งครอบครัว
อืม
ครับ
การที่ได้บุคคลอันเป็นแบบอย่างหรือบุคคลที่ดีที่มีบุญบารมีเนี่ยมาอยู่เหนือหัวนั่นหมายความว่าคุ้มครองให้ครอบครัวเราอยู่ร่มเย็นเป็นสุข
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการที่พ่อแม่หรือญาติพี่น้องเรามานั่งดูหนังอยู่ตรงนี้ก็เหมือนเรามีท่านคอยคุ้มครองตลอดเวลา
อืม
อืม
อันนี้คือในหลักของตามความเชื่อของริวนะครับ
อืม
เออ
ครับ
ส่วน chandelier ทำไมต้องอยู่ตำแหน่งที่ ห้องรับแขกแบบนี้เขาบอกว่าความสว่างของ chandelier เนี่ยหมายถึงความอบอุ่นความพร้อมหน้าของคนในครอบครัว
อ๋อ
อืม
ครับผม
ก่อนที่จะไปดูเรื่องฮวงจุ้ยบ้านเขาบอกว่าเลขที่บ้านเลยอะพี่ริวสำคัญไหมคะ
คำนึงครับคำนึงมากเวลาผมจะซื้อบ้านในแต่ละครั้งเนี่ยผมจะต้องดูก่อนว่าเลขบ้านเนี่ยเหมาะกับเราไหม
อืม
นะครับเลข
อ่ะ
ที่นี่เลขอะไรที่นี่เลขอะไรเออ
อย่างหลังเนี้ยอย่างหลังเนี้ยมาปุ๊บดูแล้วมันใช่เลยเหรอซื้อเลยเหรอ
ใช่ครับก็ตัดสินใจทันทีพอเดินเข้ามาปุ๊บความคือผมจะมีเคล็ดลับไม่เหมือนคนอื่นนะ
อืม
เวลาผมเลือกบ้านนะพี่เจมส์ผมจะถอดรองเท้าแล้วก็เดินเข้ามาแล้วก็ยืนนิ่งๆแล้วก็ลองดูซิว่า มันเย็นไหมเรารู้สึกดีไหมถ้าเรารู้สึกดีรู้สึกอบอุ่นโอเคผ่านละขั้นตอนแรก
อืม อืม
ครับ
ขั้นตอนที่2คือบ้านเลขที่
อืม
บ้านเลขที่มีผลมากว่าบ้านหลังเนี้ยมันเตือนอะไรเลขไม่มีไม่ดีนะแต่เลขเนี่ยมันเตือนอุปนิสัยและสิ่งที่เรากำลังจะเจอ
ครับ
พอเลขมันใช่ทุกอย่างมันได้บ้านไม่อยู่ทางสามแพร่ง วัสดุบ้านดีอันนี้เราต้องคำนึงด้วยนะดูฮวงจุ้ยอย่างเดียวไม่ได้
เออ
ครับ
ก็ต้องดูด้วยว่าวัสดุบ้านดีไหมเพราะว่าการซื้อบ้านที่ขึ้นต้นด้วยบาง ไม่ว่าจะบางอะไรก็ตามนะครับ
บางกรวยบางปะอินบางนา
ครับ แปลว่าแถวเนี้ยเคยเป็นที่ลุ่มหรือที่สวนหรือเป็นที่ที่พื้นดินอ่อนมาก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
อืม
เราก็ต้องดูคำนึงถึงโครงสร้างว่าเขาใช้โครงสร้างวัสดุที่ค่อนข้างแข็งแรงหรือเผื่อการทรุดของดินหรือยัง
อ๋อ
อันนี้ก็ต้องคำนึงด้วยหลักวิทยาศาสตร์ด้วย
มีหลักวิทยาศาสตร์ด้วย
เพราะฉะนั้นดูฮวงจุ้ยดีอย่างเดียวไม่ได้ฮะซื้อเสร็จปุ๊บวัสดุไม่ดีบ้านทรุดขึ้นมาก็เป็นฮวงจุ้ยไม่ดีแล้วเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องดูทุกอย่างในการ
อืม
เออ
ซื้อ
แล้วตัวเลขเนี่ยของพี่ริวเนี่ยมันบอกว่าเออพี่ริวเนี่ยเหมาะกับบ้านหลังนี้ก็เราก็เลยตัดสินใจซื้อแล้วผมอยากรู้ลึกกว่านั้น
อืม ครับ
ตัวเลขอ่ะมันบอกนิสัยของแต่ละคนได้ไหม
ได้ครับตัวเลขเนี่ยเป็นสถิติมาจากเลขลายมือเขียนการบอกนิสัยเนี่ยบอกได้ตั้งแต่วันเดือนปีเกิดก่อนนะเสร็จแล้วเนี่ยมันยังสามารถบอกไปได้ลึกถึงขณะที่เราอ่านเรซูเม่ใครสักคนหนึ่งดูแค่ลายมือเขาเราก็รู้ว่าคนนี้เราควรเอามาทำงานด้วยหรือไม่ควรทำ
เหรอ
อันนี้คือเรื่องที่ทุกคนเนี่ยรู้จักคุณริวว่าคุณริวเนี่ยเป็นคนที่แบบว่ามีญาณสัมผัสแล้วก็รู้เรื่องของตัวเลขแต่อยากรู้ว่าอยู่บ้านเนี่ยไลฟ์สไตล์เป็นไงครับ
อ่า
เออ
จริงๆจริงๆชีวิตริวคือ วัยรุ่นปกตินะเป็นคนปกติคือไม่ได้วัด
อยู่บ้านต้องนั่งสมาธิอะไรเงี้ย
โอ้ไม่มีครับเป็นคนไม่นั่งเลย
เออ
สมาธิก็ไม่นั่ง
หรือว่าอยู่บ้านคนเดียวเนี่ยอยู่คนเดียวจริงไหมหรือนั่งคุยกับกุมารทองลูกกอกตามมุมห้องอะไรไปด้วยหรือเปล่า
<laughs> บ้าแล้วครับ <laughs> อย่างนี้ต้อง
อ่า
เออ
เปลี่ยนป้ายหน้าบ้านเป็นโรงพยาบาลบ้า เป็นไปไม่ได้พี่คนเราเนี่ยจะพูดอะไรต้องพูดอยู่บนพื้นฐานหลักของความเป็นจริง
อืม
ไม่มีใครหรอกครับเห็นผีได้ตลอด24ชั่วโมง
อืม
อืม
ถ้าคุณเห็นได้ขนาดนั้นน่ะริวไม่มานั่งทำรายการให้เสียเวลาหรอกริวไล่ตำรวจออกให้หมดเลยก็ได้ก็ไปเป็นผู้บังคับการเองถูกไหม
เออ
อืมอืม
ถ้าคนเราคิดว่าตัวเองมีความสามารถขนาดนั้นมันเป็นไปไม่ได้
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องอยู่บนของความจริงก่อนนะครับริวต้องแยกตัวเองระหว่างหน้าที่กับชีวิต
ครับ
หน้าที่คือเราได้รับมอบหมายมาจากรายการก็ดีจากอะไรก็ดีเราทำให้เต็มที่ในการบรรเทาทุกข์คนและสิ่งที่มองไม่เห็น
ครับ
แต่พอเป็นชีวิตปกติผมก็คือเด็กปกติเลย
อืม
ดูหนังฟังเพลงร้องคาราโอเกะ
อืม
ใครชวนไปเธคไปผับไปหมด ไปได้หมดครับ
เที่ยวเป็นคนเที่ยว
เที่ยวได้ครับแต่ไม่กินเหล้า
เที่ยวได้ เมาน้ำอารมณ์ได้
เมาน้ำดำได้เมาน้ำอัดลมได้แต่เป็นคนที่แบบว่า
เออ
เราไม่จำเป็นต้องทำตัวให้ต่างจากคนอื่นเพราะเราก็คือคนธรรมดาสุดท้ายเราก็ตายเหมือนกัน
คุณริวนอกจากจะเป็นกันเองมากๆแล้ว ยังจะทำอาหารให้รับประทานกันอีกด้วย ช่วงหน้าเราไปบุกครัวจิตสัมผัสกันเลยค่ะ
ออมสินทีนโซน
สวัสดีค่ะ เราสามารถเปลี่ยนรายจ่ายที่ไม่จำเป็นมาเป็นเงินออมกันได้นะคะ วันนี้รินมาที่โรงเรียนราชวินิตบางเขนค่ะ เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมมาดูนะคะ ว่าน้องๆนักเรียนที่นี่เขามีวิธีการออมเงินกันเป็นอย่างไร ตามรินมาดูเลยดีกว่าค่ะ ปกติเก็บเงินยังไงคะ
ก็ใช้ประหยัดประหยัดแล้วก็ไม่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยค่ะ หักจากค่าขนมอะค่ะ
แบ่งจากค่าขนมครับ
เก็บจากเงินที่แม่ให้มาค่ะ
ตอนนี้รินอยู่กับผู้จัดการธนาคารโรงเรียนราชวินิตบางเขนนะคะ เป็นผู้จัดการธนาคารโรงเรียนให้ประโยชน์อะไรกับตัวน้องโมเองบ้างคะ
ให้มีระเบียบวินัยค่ะ มีความรับผิดชอบ แล้วก็มีจิตอาสาค่ะ
อยากให้น้องโมเชิญชวนเพื่อนๆทางบ้านให้หันมาออมเงินกันด้วยค่ะ
ก็นะคะถ้าเงินได้มาจากผู้ปกครองมาที่โรงเรียนแล้วอ่ะก็อยากให้เพื่อนๆแบบมีเงินเก็บไว้เผื่อภายภาคหน้ามีฉุกเฉินอะไรก็ได้เอามาใช้ค่ะ
อยากให้น้องโมพูดถึงธนาคารออมสินในฐานะผู้สนับสนุนธนาคารโรงเรียนด้วยค่ะ
ก็ขอบคุณทางธนาคารนะคะทำให้พวกหนูมีความรับผิดชอบ มีจิตอาสา และระเบียบวินัยค่ะ
และวันนี้ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนราชวินิตบางเขน มีแนวคิดดีๆในเรื่องการออมเงินมาฝากทุกท่านค่ะ
เป็น แนวคิดเป็นโครงการที่ดีมากนะครับที่น่าจะสนับสนุน เพราะว่าอันนี้จะช่วยแก้ปัญหาให้กับโรงเรียนได้เยอะที่เห็นเด่นชัดซึ่งโครงการโรงเรียนสีขาวเนี่ยมันจะมีเงินสนับสนุนของแต่ละห้องเรียน เขาก็จะนำเอาเงินส่วนนี้เนี่ยไปฝาก แล้วก็ฝึกให้เด็กทำงานเป็นหมู่คณะ นะทำให้เด็กมีวินัย มีจิตอาสา ในการที่จะเข้ามาเป็นกรรมการ แล้วก็ธนาคารออมสินสาขา พงเพชรเนี่ยก็มาให้การสนับสนุนอย่างดี ให้ความสะดวกเป็นอย่างยิ่ง ขอบคุณมากนะครับ
ร่วมสนับสนุนการออมโดย ธนาคารออมสิน